สื่อธรรมะพ่อครู ตอน พ่อครูผู้สถาปนาโลกุตระสู่เมืองไทยในยุคกึ่งพุทธกาล
อ้าวเจริญธรรมทุกคน การมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ยังไม่ตายเนี่ยอย่างที่ท่านเดินดิน พูดเกริ่นมาแล้วว่า ถ้ามีความภาคเพียรมีความอุตสาหะ แม้จะภาคเพียรในการที่ พยายามมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม และก็มีความตั้งใจ เรียนรู้ถึงความเจริญ จะเจริญ แบบโลกีก็ตาม เข้าใจเรื่องคำว่าความดี กับความชั่วต่างกันและก็ภาคเพียรปฏิบัติ ตนให้ดีขึ้น มันก็ ไม่เสียชาติเกิด ยิ่งมาเข้าใจโลกุตรธรรมแล้วไม่ใช่รู้แต่แค่ ความดีความชั่ว แล้วก็ทำตนให้เป็นคนดี ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นมีเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน สามารถที่จะทำจิตเป็นประธานเนี่ย ให้รู้จัก จิตเจตสิกต่างๆซึ่งเป็นต้นทาง เป็นต้นเหตุ แห่งการทำชั่วทำดีก็ดี จนกระทั่งดับเหตุคือดับ ความชั่ว สนิท เหลือแต่ความดีทำแต่ดี เข้าใจโลกเข้าใจเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันเรียกว่าสมมุติสัจจะหรือสมมุติ สมมุติปรมัตถ์ก็แล้วแต่ เป็นสมมุติ ทางทางจิตเป็นสมมุติทาง เอ่อเป็นสมมุติทางโลกีขอไปสมมุติทางโลกีก็ตาม ก็เข้าใจโลกีเขาว่าเขายึดถือดีอย่างนี้คือดี เราก็ดีตามโลกโลกเขาโลกีเขา ไม่ได้ขัดแย้งอะไร ยิ่งเป็นโลกุตระเป็นปรมัตถสัจจะ มันทวนกระแสกันกับความดีความชั่วที่ยึดมั่นถือมั่นต้องมี กลับเป็นไม่ต้องมีไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นปละปล่อยไปอีกเลิกละอีก วาง จนกระทั่งซับซ้อนลึกซึ้งมาก วางได้ตั้งแต่เราเป็นๆหลุดพ้นได้ตั้งแต่เป็นๆไม่ติดยึดในโลกต่างๆในอัตตาต่างๆจิตเจตสิกต่างๆหลุดพ้นได้ นะ ยังยืนหยัดยืนยันเลยเจ้าตัวเราจะรู้ได้โดยตนปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ จะรู้ได้โดยตนว่าโอ้ความหลุดพ้นเป็นเช่นนี้ นะความไม่ติดไม่ยึดเป็นเช่นนี้แต่เรายังมีชีวิตเราจะต้องอาศัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันมีอยู่ มันปรุงแต่งกันอยู่ คนที่ติดเขาก็เป็นทาส เราไม่ติดแล้วเราก็อยู่เหนือ เป็นอุตระ อยู่เหนือสิ่งนั้นไม่ได้เป็นทาส แม้ไม่เป็นทาสแล้ว เราก็ไม่ไปตั้งตัวเป็นนายอีกด้วย ไม่ไปข่มไปเบ่ง สิ่งที่เรา หลุดพ้นมาได้แล้ว นะ อย่างนี้เป็นต้น มีแต่ เห็นใจเขา เมตตาเขา เห็นเขาอยู่ในสงสารยังตกต่ำยังตกอยู่ในสงสารก็ช่วยกัน หาทางบอกทางกล่าวหาทางที่จะช่วยกันให้ พัฒนาขึ้นมาให้ได้อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพวกเราเนี่ยเป็นชาวโลกุตระที่อาตมาทำงานมาเกิดมาชาตินี้ปางนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยเนี่ย ศาสนาพุทธมันเสื่อมมากจริงๆนะเสื่อมมากจน ไม่เหลือโลกุตระตามที่พระเจ้าท่านตรัส พยากรณ์เอาไว้ ตั้งแต่ท่านทรงพระชนชีพว่าศาสนาของท่านเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ย มันจะเสื่อมในอนาคตเหมือนกลองอนากะ อย่างนี้เป็นต้นก็พูดถึงมา ยืนยันอ้างอิงมานานหลายที่แล้วแล้วก็จริง มันจริงจริงๆอ่ะ ใครจะไม่เชื่อก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ผู้เชื่อได้ประโยชน์ เดี๋ยวก็รู้ว่าโลกุตระคืออะไรผู้นำโลกุตระมาสถาปนาลงไป อย่างพยายามสถาปนาให้ตั้งมั่นให้เกิดทั้งทั้งรูปทั้งนามให้เกิดขึ้นเป็นตัวตนของผู้ที่มาเอง บรรลุได้ด้วยทั้งรูปทั้งนามเอง อย่างพวกเราชาวอโศกเนี่ย อาตมานำพานี้ได้ ทำได้ มีมีผู้ที่มาก่อนอาตมา กล่าวถึงคำว่าโลกุตระ หรือทำสภาพโลกุตระทางรูปธรรม ท่านไม่มีรายละเอียดเหมือนอาตมา ท่านก็ได้แต่ นำพาให้คนรู้แต่ที่นี้คนไทยเนี่ย มี ดี เอ็น เอ โลกุตระอยู่ลึก ลึกแต่มัน เสื่อมไปจนกระทั่งมันจะหมดเชื้อแล้ว แต่มันก็ยังไม่ใช่หมดเชื้อ พอมันไม่ได้รับกระตุ้นอีกมันเออขึ้นมา ใครมีอยู่เชื้อเยอะอย่างพวกคุณเนี่ยพวกชาวอโศก ก็โห อย่างนี้ใช่ก็รีบมามามา จึงมาทัน สี่สิบห้าสิบ ปีอาตมาจึงกอบกู้ขึ้นมาได้ ประมาณนี้ ทุกวันนี้ก็ดีขึ้น ชาวไทยก็ แรงต้านที่แรงที่เข้าใจว่าอาตมาเนี่ย หลงทางพาผิด มากบฏต่อศาสนาพุทธจะเอาอาตมาตายแต่อาตมาก็ยืนหยัดยืนยัน จนธัมโมหเวรติธรรมจาริงธรรมรักษาผู้ประพฤติธรรม อาตมาก็ นำพากันสำเร็จรอดได้มาจนกระทั่งถึงตัววันนี้ ก็เหลือแต่ผู้ที่ยังไม่มั่นใจพอ เขาก็ยังไม่มา แม้รู้แล้วแต่เขายังติดโลกียะอยู่ ติดในลาภติดในยศติดในสรรเสริญ ติดในสุขก็แล้วแต่ เขายัง ก็ติดตามนะศึกษาตามอยู่แต่ไม่มาชาตินี้ นะ ก็รับฟังอยู่ติดตามอยู่ก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ นะซึ่งอาตมาก็ พยายามที่จะเพิ่มมวล ของโลกุตตรบุคคล ให้ยิ่ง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 ขึ้น นะ เห็นอัตราการก้าวหน้าตามภูมิปัญญาของอาตมาก็วัดค่าอยู่ว่าโอ้ มันมีอัตราการก้าวหน้าที่น่าพอใจมาก อาตมาก็ยิ่งเห็น ก็ยิ่ง ความลึกซึ้งของธรรมะ มันมีมากเหลือเกิน นะลึกซึ้งมาก อาตมาก็จำเป็นเหมือนกันว่า จะต้องพูดเอาไว้จะต้องสาธยายเอาไว้ให้มีผู้รับเทาะ รับรู้ เก็บไป แล้วก็จะได้ เป็นเชื้อ ถ่ายทอดสืบทอดกันต่อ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 ไปได้ ช่วยกัน นะ มันเป็นเรื่องไม่ได้เสียหายมีแต่เรื่องดีกับดีมีแต่เรื่องเจริญกับเจริญ นะอาตมาจึง พยายาม พยายามทั้งพยายามที่จะสืบทอดต่อยังไม่ยอมตาย ยังพยายามที่จะ ภาคเพียรเพิ่ม เพิ่ม อาตมานึกถึงภาษาไทย สัมประสิทธิ์ แม่ชักเท่นึกภาษาอังกฤษอาตมาพอนึกออกอยู่เมื่อกี้แต่ว่าอยากพูดภาษาไทย สัมประสิทธิ์นะ เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์เขา แต่อาตมาเอามาใช้ทางพุทธศาสตร์ สัมประสิทธิ์นี่เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์เขา เป็นอัตราการก้าวหน้าในระดับคูณขึ้นไป ของพระพุทธเจ้าก็มีระดับคูณขึ้นไป เป็นอัตราการก้าวหน้าคูณเนี่ย มันเหนือชั้นก็บวกบวกนี่มันทั้งช้า ทั้งไม่มีพลังฤทธิ์ที่สูงที่จะตกต่ำง่าย แต่ถ้ามันคูณและขึ้นไป บวกคูณ ยกกำลัง ถ้าถึงขั้นขีดยกกำลังมันก็ยิ่งจะ มั่นคงแน่นอนเที่ยงแท้ถาวรใช่ไหม ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มันก็เป็นสัจจะของมันอย่างนั้น อาตมาก็เห็นว่าโอ้ อัตราการก้าวหน้าพวกนี้มันมีจริง แม้อาตมาพิสูจน์ตัวเอง ต่ออายุไข นี่ถ้าอาตมาอายุไขไปถึงร้อย นะอีกสิบกว่าปีนิดหน่อย สิบเอ็ดปี นะตอนนี้แปดสิบเก้าละ ไปถึงร้อย เฮ้ย เออใช่สิบเอ็ดปี ถ้าไปอีกสิบเอ็ดปีอาตมาก็ว่ามันไม่ใช่เล่นนะ สิบเอ็ดปีกับ ที่ขันอาตมาต้องภาคเพียร ต้องอุตสาหะนี่อาตมารู้ตัว ไม่ใช่เล่น แล้วพลังงานที่มันเพิ่มสัมประสิทธิ์นั้นๆขึ้นมาเนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นอีก มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของสัมประสิทธิ์ที่มัน มันได้นั้นมันจะช่วยให้ยิ่ง fresh up อ่ะ มันยิ่งจะ อะไรอ่ะสดใหม่หนุ่ม หนุ่มขึ้น สดใหม่หนุ่มขึ้นไปยิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นเรื่องของอจินไตยเป็นเรื่องของ สิ่งที่วิเศษนะ เหนือสามัญธรรมดา ที่มันเกิดจริง มันก็เป็นการพิสูจน์สัจจะ อันนี้อีก ดีไหม เห็นไหม อาตมาฟัง ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรมาเมื่อกี้นี้เขาเปิดให้ฟังทางวิทยุ ทาง มือถือนี่เขาเปิดให้ฟังอาตมาก็ทำงานเขาเปิดให้ฟังเขาบอกโอ้โหเนี่ยอาจารย์เนี่ยอธิบายดี คนพบมณีแดง คนพบมณีแดง มันก็คือไอ้สเต็มเซลล์ที่ว่าแหละ แต่ทีนี้อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงเป็นจังกว่า ดอกเตอร์สำลี อาจินเอ่อเอ ดอกเตอร์สำลีไอ้นั่นน่ะ อ่ะฮะสเต็มเซลล์น่ะ อันนี้มณีแดงของ อาจารย์คนนี้ มันดูจะ มีผลจริงและรองรับและมีผลวิจัยมีอะไรอะไร ดีกว่า อาตมาก็เห็นว่าเออการก้าวหน้าของที่จะเพิ่ม ถือว่าอายุยาอายุวัฒนะเนาะ ที่จินซีค้นหากันโอ้โห ฮ่องเต้จินซีคนมันไม่เจอยุคโน้น แต่ยุคนี้มันจะมี นะมันจะมีดีไม่ดีได้โนเบลไพรส์นะ ถ้ามัน พิสูจน์อย่างมีผลจริง ที่สมบูรณ์แบบ ของมณีแดงนี่ยังถาวร และ ได้พิสูจน์ยัง ทดสอบกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ย มันจะสุดยอดเลย นะเขาเรียกมณีแดงยาต้านแก่ ไทยค้นพบครั้งแรกของโลก เนี่ย มณีแดงยาต้านคนชรา นะ เนี่ย อ่า ก็ดูไปเพราะในช่วงอายุที่อาตมายังจะมี พยายาม รักษาขันธ์ให้มันไปได้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาไล่เลี่ยกัน มันมีอะไรไล่เลี่ยกันมาตลอดเลยอาตมาชีวิต มันอาตมาทำงานมันก็มีไล่เลี่ยคนอื่นก็มีอะไรเกิดมาหนุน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 มาซ้อนซ้อนซ้อน ทำให้เกิดการเจริญได้สมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ เขาบอกว่ายังไม่ได้จัดจำหน่ายกันอยู่ในขั้นการทดลองกับสัตว์ นะ ก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่เป็นผลไม้หรือมันเป็นอาหารเสริม แต่เป็นยาฉีดเท่านั้น นะฉีดเข้าใต้ผิวหนังนี่แหละ นะมีอายุประมาณสี่เดือน นะมณีแดงเป็นชื่อกระบวนการทำ ที่ทำให้ ดี เอ็น เอ เสถียร ทำให้ ดี เอ็น เอ เสถียร ช่วยต่อต้านความชรา นะ นี่ก็เป็นการพัฒนาของ ทางโลกทางวิทยาศาสตร์การแพทย์การวิทยาศาสตร์ทางโลก นะ คนก็คิดกันทั้งโลกผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่นี่คนไทยเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนต่างประเทศอะไรเขา ก็คิดได้ อันนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่ทางเรื่องของธรรมะนะ แต่มันก็เป็น คุณธรรมอันหนึ่งที่มนุษย์ต้องการ นะ มันเป็นรูปธรรมมันเป็นวัตถุธรรมที่จะมาช่วย มาช่วยสรีระ ไม่ใช่นามธรรมทีเดียว แต่ชีวะชีวิตของสัตว์โลกมันต้องมีทั้งรูปและนามช่วยกัน เพราะถ้ารูปมันช่วยนามก็ ไปพลอยไปได้ด้วยกัน นะมันก็ค่อยๆพัฒนาไป
สื่อธรรมะพ่อครู ตอน พ่อครูผู้สถาปนาโลกุตระสู่เมืองไทยในยุคกึ่งพุทธกาล